และตอนนี้นะคะเราทั้งสามคนเนี่ยก็มาอยู่กับคุณเกตณัฐนัยอนันตรัมพรค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Interlink Telecom จำกัดมหาชนนะคะซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Interlink Communication นั่นเองคุณเกตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เรียกว่าพาพวกเรามาบุกถ้ำ Data Center เลยที่นี่เขาบอกว่าเป็น
อืม
Data Center ที่ทันสมัยแล้วก็ปลอดภัยที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ถูกต้องไหมคะโอ้โหเป็นไงพี่ติพี่ป๋องคะ
อืมใช่ครับ
ข้อมูลข้างในมีอะไรบ้างครับ ผมจะได้ไปล้วงข้อมูล
อันนี้ล้วงไม่ได้เพราะว่าเรามีระบบ Security แล้วเราก็ Control ไม่ใช่ลูกค้าทุกคนจะเข้ามาได้นะ
อ่า
อ๋อ
ครับ แล้วก็ต้องผ่านมีระบบการควบคุม
เขามีระบบความปลอดภัยจะมาลงมาล้วงอะไรแถวนี้
นี่ อ่าไม่ได้เพราะว่าเราเข้ามาผ่านระบบการปลอดภัยทุกอย่างตามขั้นตอนนะคะ
ไม่ได้นะฮะ อืม ดูความสะอาดของห้องขาวนะฮะ
ใช่ถูกต้องเลยถูกต้อง
ไฟสว่างมาก
ใช่เลยวันนี้เรามาบุกถึงถ้ำของ ILINK ทั้งทีเนี่ยหลายคนเนี่ยนึกภาพ ILINK ว่าเป็นเจ้าพ่อของสายมาตลอดจริงๆแล้วตอนนี้เครือของ
อืม
ILINK หรือ Interlink เองทั้งหมดเนี่ยมีธุรกิจหรือว่าบริการในด้านไหนบ้างคะคุณแกคะ
คือต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าธุรกิจของเราเนี่ยแบ่งเป็น สาม ธุรกิจหลักๆนะ
ครับ
อืม
ครับธุรกิจแรกคือธุรกิจซื้อมาขายไป
ครับ
อ่า
ซื้อมาขายไปเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราทำมาตลอด ยี่สิบห้า ปีแล้ว
อ่า
อืม
แล้วก็สิ่งที่เราขายเนี่ยเราขายพวกของดิจิตอลนะครับสายสัญญาณไม่ว่าจะเป็น LAN cable fiber optic ที่เราคุ้นหูกันนะปัจจุบันอันนี้เราขายนะครับแล้วก็อันที่สองคือเราทำงานรับเหมา
อืม ครับ
รับเหมาเนี่ยเราทำอยู่สองรับเหมา รับเหมาที่หนึ่งคือสื่อสาร
ค่ะ
รับเหมาที่สองคือไฟฟ้า ซึ่งเป็นเทรนด์ของ industry ทั้งคู่นะครับเราก็รับงานอยู่พอสมควร
โอเค
ธุรกิจที่สามเนี่ยเราทำเป็นผู้ให้บริการธุรกิจโทรคมนาคม
อ่า
ซึ่งแบ่งเป็น
อ่า
สอง ธุรกิจหลักๆ ก็คือ Data Communication หรือว่าวงจรสื่อสารความเร็วสูง
ค่ะ
อืม
ธุรกิจที่ สอง ก็คือที่เราเห็นกันอยู่ข้างหลังก็คือ
อืม
Data Center หรือว่าให้รับฝากข้อมูลของลูกค้า
อืม ครับ
อ่าโอ้โหซึ่งอันนี้เนี่ยแหละคือหนึ่งในภาพใหญ่ๆที่เราคุยกันไปจริงๆคุยกับพี่ป๋องพี่อติถึงเรื่องของ
อืม
digital economy ใช่ไหมคะพี่ป๋องคะพี่ป๋องอยากจะเจาะลึกเพิ่มเติมอ่ะเชิญเลย
ครับ ครับ ก็จริงๆก็อยากจะถามเหมือนกันว่าทั้งสองธุรกิจที่หนึ่งเนี่ยเป็นเป็นการซื้อมาขายไปแต่ฟังดูธุรกิจที่สองที่เป็นผู้รับเหมากับธุรกิจที่สามที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ย เทรนด์หรือว่าอัตราการเติบโตเนี่ยในปีนี้หรือว่าในเทรนด์จากนี้ไปเนี่ยไม่ทราบว่าประเมินไว้ยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าทั้ง สาม ตลาดเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ทั้งทั้งหมด
อืม
นะครับแต่ว่าใหญ่กันคนละแบบจริงๆแล้วธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยมีการลงทุนเกิดขึ้นก็ต้องกลับมาซื้อของ
อืม
เพราะฉะนั้นธุรกิจซื้อของเนี่ยไซส์ของตลาดอยู่ที่ประมาณ
อืมอืม
สี่ถึงห้าพัน ล้าน
โอเค
โตเฉลี่ยต่อปีเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเราเองก็ล้อไปกับเทรนด์ต่างๆเหล่านั้น
อืม
ธุรกิจที่สองเนี่ยคือธุรกิจรับเหมา เวลารับเหมาเนี่ยผู้ให้บริการมือถือเวลาเขาไปประมูล สามจี สี่จี ได้เขาต้องลงทุนเพิ่มเขาก็ต้องหาผู้รับเหมา
อืม อืม
เราเป็นหนึ่งในผู้รับเหมารายใหญ่ที่สามารถเอ่อ
อืม อืม
develop ตรงนั้นแล้วก็ติดตั้งบริการให้กับเขาได้ ซึ่ง
อืม
ไซส์ของตลาดที่เราประเมินไว้เนี่ยประมาณ สองถึงสามหมื่นล้าน ในการลงทุนเอ่อที่ฝั่งผู้รับเหมา
อืม อืม อืม
ธุรกิจที่สามคือธุรกิจโทรคมนาคม
ค่ะ
ซึ่งตลาดเนี่ยเรามองภาพรวมประมาณ สองหมื่น ล้าน
อืม
สองหมื่น ล้านเนี่ยประกอบไปด้วย สอง ส่วน คือ Data Center ประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน นะครับแล้วก็วงจรสื่อสารความเร็วสูงประมาณ
อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมในการเติบโตที่เติบโตสูงเนี่ยก็คือธุรกิจ Data Center กับธุรกิจวงจรสื่อสาร เพราะว่าทุกวันนี้เราเห็นว่าเรามีการใช้งานการสื่อสารเยอะ
ครับ
ครับ
ข้อมูลเราใหญ่ขึ้นเราก็ต้องมีที่เก็บ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเทรนด์ของการเติบโตเกิน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นจากธุรกิจนี้
โอ้คือเรียกว่าชีวิตดิจิทัลของพี่อติอ่ะที่วันๆมีการส่งข้อมูลลับตลอดเวลาเนี่ย <laughs> ถูกส่งมาเก็บที่นี่แหละ
มาเก็บไว้นี่
เก็บที่นี่แบบนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งใช้ข้อมูลเยอะบน
อ่า อืม
device ต่างๆมากขึ้น การใช้พื้นที่การเก็บข้อมูลนี้ก็จะมากขึ้นตามไปด้วยพี่แต่ว่า
ถึงจุดนี้ถึงจุดนี้ขออนุญาต แทรกนิดนึงเพราะว่ากำลังจะมองเห็นว่าธุรกิจที่สองเนี่ยเนื่องจากเราเพิ่งจะผ่านการประมูล
ค่ะ ค่ะ
สี่ จี โหด้วยปริมาณเงินที่มากมายแปลว่าในปี ห้าเก้า ในปี หกสิบ เนี่ยการลงเงินลงทุนนะฮะในธุรกิจนี้เนี่ยน่าจะ
เยอะมาก
น่าจะแรงน่าจะเด่นแปลว่าในสองปีข้างหน้าเนี่ยห้า
เยอะมาก
ห้าเก้า หกสิบเนี่ยจะเป็นอะไรที่บวกกับเรามาก
ครับ
ในส่วนนี้แต่ส่วน Data เนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นระยะยาว
คือ
อืม
ใช่ครับคือ
ถูกไหมฮะ
Data เนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำสัญญาแล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เราเรียกว่า recurring
อืม ครับ
คือมีรายได้ต่อเนื่อง แต่งานรับเหมาเนี่ยพอมันมีโอกาส
อืม
ซึ่งลองนึกภาพตามว่าการลงทุนพวกนี้เขาลงครั้งเดียว พอเขาลงปุ๊บเราต้องจับโอกาสนี้ไว้นะครับ
ใช่ อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้ารายใหญ่ๆ Mobile Operator สีแดงเนี่ยเราก็ใช้ให้บริการเขาอยู่ติดตั้งโครงข่ายให้เขาซึ่งงบปีหน้าที่เขาจะพร้อมลงทุนเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้าน
อืม อืมอืม
เราคิดว่าประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถ capture ได้
โอ้เราเขาได้มาสองใบด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
อื มโหอย่างนี้เนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยในกลุ่มที่สองเนี่ยเราเห็นชัดว่า
อืม
ลูกค้าหลักๆก็คือพวก mobile operator ทั้งหลายนะคะแต่ว่ากลุ่มอื่นๆพี่ติอยากรู้ไหมว่า
ครับ อืม
ใช่
โครงสร้างหลักๆของธุรกิจเนี้ยเขาใครใช้บ้างเนาะ
อืม คือในแต่ละสายธุรกิจเนี่ยครับลูกค้าก็จะมีหลากหลาย
อืม
อ่า
อืม
ลูกค้าแต่ละรายเนี่ยมีความต้องการเหมือนกันหรือว่าต่างกัน
อืม
ในแง่ไหนบ้างครับ
จริงๆต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยลูกค้าเราแบ่งเป็นสามประเภทหลักๆประเภทที่หนึ่งเนี่ยพวกผู้รับเหมา
ครับ
คือบางผู้รับเหมาย่อยๆเนี่ยเวลาเขาไปสร้างตึกสร้างอาคารต่างๆเนี่ยเขาทำงานระบบเขาก็จะมาซื้อของเราไปขายต่อนะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับอันนั้นคือธุรกิจที่หนึ่งคือเอาไปติดตั้งต่อ
ครับ
ธุรกิจเอ่อในลูกค้ารายที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของยี่ปัวซาปัว
ครับ
เวลาอย่างเราเนี่ยต้องการสายไม่สามารถมาซื้อกับ Interlink ได้ก็ต้องไปเดินพันทิปไปซื้อตามห้างนะครับพวกนี้เราก็จะขายส่งไปให้เขาแล้วเขาก็ไปขายต่อ
อืม อืม
อันที่สามคือพวกผู้ออกแบบผู้ออกแบบเขาก็จะเอ่อออกแบบให้เหมาะกับตึกนั้นๆเหมาะ
ครับ
ค่ะ
กับของของเราเขาก็จะผสมผสานกันความต้องการที่เหมือนกันและแตกต่างกันก็คือเหมือนกันเนี่ยคือทุกคนต้องการของมีคุณภาพต้องการของที่มี
ครับ
warranty ซึ่งตรงนี้เราก็เข้าไป
ครับ
support ความแตกต่างกันก็คือ discount อาจจะไม่เหมือนกันแอปพลิเคชันชนิดของสายอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ธุรกิจที่สองเนี่ยคือธุรกิจรับเหมานะครับรับเหมาเนี่ยความต้องการที่เหมือนกันลูกค้าหลักๆเราเป็นพวกโอเปอเรเตอร์แล้วก็ภาครัฐ
รับเหมาครับ ครับ
แต่เขามีความต้องการที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือต้องการเสร็จเร็วคุณภาพดี
อืม
นะครับอันนี้คือความต้องการที่เหมือนกัน ความต้องการที่แตกต่างกันก็คือพื้นที่ในการติดตั้งที่ไม่เหมือนกันนะครับธุรกิจที่สามเนี่ยเราแบ่งลูกค้าเป็นกลุ่มย่อยๆ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
คือทั้ง Data Center แล้วก็ Data เอ่อวงจรสื่อสารเนี่ยที่เป็นโทรคมนาคมเนี่ยลูกค้าแตกต่างกัน
ครับ
เรามีทั้งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ก็จะมีความต้องการแบบหนึ่งผู้ให้บริการทีวีก็ต้องการอีกแบบหนึ่งแบงก์ต้องการอีกแบบหนึ่งยกตัวอย่างเช่นแบงก์
ครับ
ครับ
แบงก์ต้องการอะไรที่เสถียรมีประสิทธิภาพ แล้วก็มี process ในการป้องกัน เพราะเขาเอาข้อมูลมาฝากไว้กับเรา เขาต้องการไว้ใจได้นะครับลูกค้าองค์กรเขาต้องการคนที่สามารถที่จะ
อืม
support เขาตามความต้องการที่เขามีได้นะครับ หรือว่าพวก customize คือทำให้เหมาะกับเขาโดยเฉพาะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นความเหมือนของของลูกค้าก็มีเหมือนกันก็คือเรื่องของคุณภาพ
ครับ
เสถียรภาพการให้บริการ พื้นที่การให้บริการอะไรต่างๆ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือพอไปโลกดิจิตอลแล้วเนี่ยข้อมูลขนาดใหญ่ขึ้นเขาต้องการท่อหรือช่องสัญญาณขนาดใหญ่ศูนย์เก็บข้อมูลที่รองรับอนาคตสำหรับ
ครับ
ค่ะ
เขาได้ เพราะไม่ต้องการย้ายบ่อยๆ
อืม เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักๆนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าอย่างที่พี่ป๋องบอกกลุ่มธุรกิจที่สามเนี่ยถือว่ามีโอกาสการเติบโตในระยะยาว
ใช่
แล้วก็จะเป็นหนึ่งในบริษัทน้องใหม่
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ในปีห้าเก้านี้
ต้อง
อ่า
ใช่ครับ
อ่าก็
นะคะก็คือ Interlink Telecom นั่นเอง
ครับ ติดติดตามดู
รอติดตามกันได้เลย
อ่าแต่อยากจะขอถามเจาะลึกหน่อยไม่แน่จะบอกพอจะบอกได้หรือเปล่าครับว่าอย่างเรื่องของความปลอดภัยอะครับ อะไรคือสิ่งที่เราบอกว่าเนี่ยคือความปลอดภัยอะไรคือมาตรฐานสำหรับ Data Center ครับ
คือในธุรกิจ Data Center เนี่ยมันจะมีเรื่องคำว่า ไอ เอส โอ แล้วก็ Process นะครับ ไอ เอส โอ Standard เนี่ยก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง สำหรับ Data Center ใครอยู่ในธุรกิจนี้ควรจะต้องมี
อื ม อ๋อ
Certify นี้ซึ่งเราเองก็ได้ Certify
ไปดูไอ เอสโอ โอเค
แต่ว่าลองนึกภาพง่ายๆ คือไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาได้อย่างทีมงานจะเข้ามาถ่าย
อืม
เราก็ต้องมีการขอ Authorize มีการส่งเอ่อเลขประจำตัวตรวจเช็คประวัติเช็คเสร็จเรียบร้อย
ครับ ใช่พวกเราโดนหมดนะฮะเนี่ย
โดนเช็คหมดแล้ว
นี่
โดนตรวจสอบหมด
โดนซักฟอกมาแล้วนะ
ใช่โดนเห็นบัตรประชาชนเลย
หรือว่าจะเข้ามาในห้องเนี่ยไม่ใช่แค่มีลายนิ้วมือแล้วเข้าได้
ครับ
ค่ะ
ต้องมีบัตรที่เรา authorize ให้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีขั้นตอน
อืม
process ต่างๆ หรือว่าอย่างกรงข้างหลังเนี่ย
ครับ
เฉพาะลูกค้าเท่านั้นที่เข้าได้นะครับ ก็จะมีลายนิ้วมือของลูกค้า
อืม ครับ
ครับ
มีรหัสของลูกค้า แล้วก็มีบัตรของลูกค้า มันก็จะประกอบกันด้วยสามส่วน
คล้ายๆตู้เซฟในธนาคารเนาะ
ใช่ครับ
ที่มีความปลอดภัยสูงมาก
อ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองนะคะแต่แน่นอนว่าภาพรวมของธุรกิจใหญ่ของทาง
ครับ
Interlink เองเนี่ย เชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กับภาพใหญ่ของรัฐบาลที่กำลังจะผลักดัน digital economy
อืม
ครับ
ช่วงนี้เรากำลังอยู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ในมุมมองของ Interlink เอง ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ที่ดูแลธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเหล่านี้เนี่ยมองว่าโอกาสและความท้าทายของ roadmap ที่เราคุยกันไปเนี่ยนะคะมันมีอะไรบ้างสำหรับผู้
ใช่
จริงๆเรามองว่าโลกดิจิตอลเนี่ยมันไม่ไกล
ประกอบ
จากเรานะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสจริง ๆ แล้วเรามอง digital economy เป็น สาม ส่วนหลัก ๆส่วนที่
ค่ะ
หนึ่ง คือผู้ใช้งาน เราเรียกว่า digital consumption คือการใช้งานส่วนที่สอง
อืม เยอะแยะเลยครับ
คือ digital commerce ก็คือผู้ประกอบการที่ให้บริการกับ
ค่ะ
digital consumption ส่วนที่
อืม
สาม คือส่วนของ infrastructure
ค่ะ
โอเค
นะครับ Interlink เองเนี่ยเราอยู่ในส่วนหลังสุดของ infrastructure และสิ่งที่รัฐบาลเล็งเห็นเนี่ยเราเห็น roadmap ของเขาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องดี เพราะเขาเน้นย้ำเรื่อง infrastructure infrastructure ไม่ดีพอไม่มี data center ไม่มีการสื่อสารที่ครอบคลุมนะครับไม่มีทางที่
อืม
user หรือผู้ใช้งานจะสามารถต่อเชื่อมไปหาผู้ประกอบการได้ เพราะฉะนั้นเราเพียงพยายามที่จะเข้ามา support ในเรื่องของ infrastructure รัฐบาลจะมีการพูดถึงเรื่องของโครงข่ายที่ครอบคลุมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้งานสมาร์ทโฟนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่า ซึ่งถือว่าเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าโครงข่ายที่ครอบคลุมเนี่ยยังไม่เพียงพอประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ใช้งานวันหนึ่งมันก็จะพัฒนาไปเป็น
ครับ อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเกาหลี เหมือนประเทศอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เรามองมองเห็น National Data Center ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่รัฐบาลเองก็ผลักดันนะครับ
ค่ะ
อืม
ข้อมูลใหญ่ขึ้นก็จะมีคนต้องการ Data Center หรือศูนย์รับฝากข้อมูลที่มากขึ้นที่เดียวไม่พอเขาพูดเกือบเต็มแล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับ เราก็จะขยายไปที่ที่ สอง ที่ที่ สาม ในปีหน้าเห็นแน่นอน
อืม
อืม นั่นคือโอกาสที่เห็นชัดๆเลย
ครับ
นะ แต่ทีนี้มันมีความท้าทายบ้างไหมคือรถแบบมันดูสวยหรูมากเลยนะคะแต่ว่าในมุม
บางอย่างมันทำได้จริงหรือเปล่า
ถูกต้องเลย
อืม
จริงๆ เราก็มีความคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าบางอย่างทำได้จริงบางอย่างทำไม่ได้จริงนะครับเรื่องที่ทำได้จริงเนี่ยเรามองว่าการขยายพื้นที่ให้บริการเนี่ยทำได้จริงนะครับเพราะว่าก็มีการลงทุนเกิดขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนมันก็จะอยู่ในส่วนของงานรับเหมาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนที่อาจจะทำได้ยากหรือไม่ได้จริงเนี่ยก็คือการรวมโครงข่ายเป็นหนึ่งวันนี้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าวงจรสื่อสารเนี่ยเรามีมากกว่าหนึ่งรายนะ
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลงทุนเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเดียวกันแต่วันหนึ่งรัฐบาลบอกว่าเขาจะรวบเป็นหนึ่งนะครับการเลือกว่าจะเอาใครเข้ามาเป็นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากเพราะว่าทุกคนลงทุนไปหมดแล้ว
อืม
ทุกคนก็อยากมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับแต่
อืม
National Data Center แน่นอนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วรัฐบาลก็สนับสนุนทั้ง บี โอ ไอ ทั้งอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็มีสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ยากก็คือการที่
ค่ะ
force ให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมาใช้ ที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นเนี่ยคงต้องเปิดให้เป็นการแข่งขันเสรี
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นในอนาคต
อืม
อ่าก็เรียกว่าเป็นประเด็นความท้าทายที่ผู้ประกอบการเองก็ต้องปรับตัวด้วยเช่นเดียวกันให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ของภาครัฐที่จะออกมาเรื่อยๆ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะคะแต่ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพรวมละ
ครับ
เราเห็นโรดแมพมาชัดเจนแบบนี้เนี่ยนะคะ เครือ Interlink เองเนี่ยหลังจากนี้วางแผนอย่างไรที่จะเข้าไปพี่อติอยากรู้ไหม
ครับ
เออ
ว่าเข้าไป จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
หมายถึงตัวตัวบริษัท
ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งเครือเลย ทั้งเครือเขาวางแผนในการเข้าไปรุกตลาด
ครับ
แล้วก็รองรับกับโอกาสเหล่านี้ยังไงบ้าง
อืม ในวัฏจักรใหม่นี้
ใช่
จริงๆ ต้องมองว่าวัฏจักรของ Digital Economy เนี่ยมันกว้างใหญ่มากนะครับ
อืม
แล้วก็มันจะมีการลงทุนที่เยอะมาก แต่เชื่อได้ว่าในอีก สามถึงห้า ปีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการลงทุน Infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานทางโทรคมนาคม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยธุรกิจขายของเราก็จะขายไปให้กับผู้ที่ใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตามบ้านออฟฟิศหรือว่าโอเปอเรเตอร์ในการรับเหมาเราก็จะเข้าไปช่วยเขาทำให้เขาสามารถสร้างพื้นที่ให้บริการที่กว้างใหญ่มากขึ้น
อืม
ค่ะ
ยิ่งได้ประมูลมาหลายใบก็ต้องรีบขยายเพื่อคืนทุน เพื่อเอาลูกค้ากลับเข้ามาธุรกิจสื่อสารเนี่ยเราลงทุนไปหมดแล้ว
ครับ
เราเหลืออย่างเดียวคือเข้าไป support ลูกค้าองค์กรต่างๆ แล้วธุรกิจ Data Center เนี่ยเราก็จะเข้าไปเอา Data Center ที่ดีที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ standard เป็นระดับประเทศเนี่ยเอาไปให้บริการเขาเพื่อสุดท้ายเนี่ย digital economy เราสามารถเดินหน้าได้
อืม
บนคำว่า Infrastructure ที่แข็งแรง
อืม
Commerce ก็จะมา Consumption ก็จะสบายใจนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็คือ Ecosystem ของ Digital Economy
ครับ อืม
อืมแสดงว่าตอนเนี้ยแผนมันชัดหมดแล้วนะแต่ว่าพื้นที่ในการที่จะทำจริงเนี่ยมันยังมีอยู่เยอะมาก
อืม
เยอะมาก
มันเพิ่งเริ่มต้น
ใช่ครับ
ถ้าให้คุณเกตประเมินเนี่ยมันเริ่มต้นมาสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจากร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป้าหมายที่รัฐบาลวางไว้เนี่ย
คือถ้าพูดถึงเรื่องโครงข่ายเนี่ยผมคิดว่ายังเหลืออีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกคือพื้นที่ครอบคลุมเนี่ยปัจจุบันแค่ สี่สิบ นะครับเหลืออีก
ค่ะ
หกสิบ ในอีก ห้า ปี ผมคิดว่าไปได้ Data Center เนี่ยปัจจุบันในประเทศไทยมี เจ็ด Data Center
ครับ
นะครับเพียงแค่ เจ็ด Data Center แต่ Data Center ที่สร้างเป็น Data Center โดยเฉพาะมีแค่ที่นี่ที่แรกนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเขาจะมีอีก
อืม
สี่สิบ Data Center ที่ขึ้นใหม่ ก็จะมีอีก สี่สิบ ที่ให้ลงทุน เราเองก็มองว่าเราจะค่อยๆ สร้างไปทีละที่ทีละที่
ครับ
แต่ว่าจุดแข็งคือการสร้างแล้วไม่มีลูกค้าเนี่ยเหนื่อยที่สุดนะครับเราจะสร้างให้เหมาะกับลูกค้าแล้วก็มีลูกค้าไปพร้อมกัน
ครับ อืม อืม
อืมเพราะว่ามันเป็นหนึ่งธุรกิจที่ลงทุนสูงเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้ว ก็จะช่วยปิดความเสี่ยงเหล่านั้นออกไป
ต้องใช่ครับ
มีความเสี่ยงข้อหนึ่งอยากจะต้องเรียนถามว่า
ค่ะ
โลกของ wireless เนี่ยมันก็มาเรื่อยๆ
ครับ
มันจะเป็นอุปสรรคไหมครับกับเรื่องของการที่เราเป็นอ่ามีไฟเบอร์หรือว่าเป็น Data Center
เออ ไฟเบอร์เนาะไฟเบอร์ออปติก
จริงๆ wireless เนี่ยเรากับ wireless เนี่ยเป็นเพื่อนกัน
อืม
นะครับ wireless ทำให้ลูกค้าใช้งานมากขึ้น แต่ว่าไฟเบอร์เนี่ยทำให้โครงข่าย
อ่า
wireless แข็งแรงมากขึ้น
โอเค
นึกภาพง่ายๆ คือเวลาเราเดินไปจากเอ่อ access point หรือว่าใช้งาน Wi-Fi เดินไปไกลหน่อยเนี่ยสัญญาณ drop การที่จะให้สัญญาณมันกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยต้องตั้งอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้มันจะไม่ได้คุยกับตัวแรก
อืม
มันจะคุยกับตัวที่เป็นตัวกระจายสัญญาณหลัก ซึ่งแน่นอนต้องเดินด้วยสายนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
wireless เองกับไฟเบอร์เองเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า complement กันช่วยกัน
อืมโอเค
คือหลายคนแต่ก่อนอาจจะมองเป็นศัตรูแต่เปล่าเขาคือเพื่อนกันที่จะมาช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจ
เพื่อนกัน
โครงข่ายแข็งแกร่งขึ้นใช่ครับ
นี้มันแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเห็นภาพพอสมควรเลยนะคะกับความเป็นไปของผู้ประกอบการเองว่าเขามองอย่างไรกับ
อืม
Roadmap Digital Economy ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเครือของ Interlink เองว่าหลังจากนี้จะมีแผนในการรุกธุรกิจแล้วก็คว้าโอกาสเหล่านี้อย่างไร วันนี้ต้องขอบคุณคุณเกตมากที่อุตส่าห์พามาชมกันเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พาชมเพิ่มเติมด้วยว่าตรงไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างขอบคุณคุณเกต
ได้
ขอบคุณครับ
ด้วยนะค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ส่วนช่วงหน้าค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ Tiger Trade ยังรออยู่ค่ะเราจะมีมิติอะไรมาฝากกันสำหรับการลงทุนในปีนี้กันบ้างอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันค่ะ